สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูเมื่อวานนี้ได้มีผลงานของนักกีฬาไทยค่ะ ที่ได้คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็นักกีฬาทีมวีลแชร์ฟันดาบไทย ก็สามารถที่จะคว้ารางวัลอันดับหนึ่งในประเภทดาบฟอยล์นะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้ชื่นชมผลงานของนักกีฬาไทยที่แสดงศักยภาพในเวทีกีฬาโลกได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง หรือ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup ในรอบชิงชนะเลิศแรกเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา และทีมไทยค่ะก็ได้ไปเยือนเวียดนามที่สนามเดินสเตเดียมนะคะ ซึ่งทีมชาติเวียดนามก็เสมอกับทีมชาติไทยด้วยประตู สองต่อสอง สำหรับการแข่งขันในนัดนี้เป็นนัดตัดสิน ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ก็คือวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมนะคะ ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา ทีมชาติไทยก็แสดงฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะไปได้ด้วยประตู หนึ่งต่อศูนย์ นะคะ ทำให้เมื่อรวมประตูทั้งสองนัด ทีมชาติไทยค่ะ ชนะด้วยประตูรวม สามต่อสอง กลายเป็นเจ้าของแชมป์สองสมัยติดต่อกันก็นับเป็นแชมป์อาเซียนสมัยที่เจ็ดนะคะของทีมชาติไทย ซึ่งนับได้ว่ามากที่สุดในการแข่งขันรายการนี้ด้วย ในโอกาสนี้ค่ะ นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็พูดถึงการแข่งขันกีฬาวีลแชร์ฟันดาบ ที่แววสายสุนีจนะ นักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทย ก็ไปคว้ารางวัลเหรียญทองในประเภทดาบฟอยล์ จากการแข่งขัน สองพันยี่สิบสาม ไอ ดับเบิลยู เอส Wheelchair Fencing World Cup นะฮะ ซึ่งก็จัดขึ้นที่วอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกาในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มกราคม ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นการเก็บคะแนนเพื่อให้สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในมหกรรมพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ นอกจากนี้สายสุนีเนี่ยก็ยังสามารถไปคว้าอันดับที่ห้าในประเภทการแข่งขันเซเบอร์อีกด้วย ซึ่งหลังจากการแข่งขันในรายการนี้สายสุนีค่ะก็ยังเหลือการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนอีกหกรายการด้วยกัน เพื่อที่จะคว้าโควต้าเข้าร่วมการแข่งขันในมหกรรมพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสนะคะ ในโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมผลงานของนักฟุตบอลทีมชาติไทย ที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศได้อีกครั้ง รวมทั้งก็ยินดีค่ะที่สายสุนีนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบไทยเนี่ยนะคะ สามารถทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมกับชื่นชมนักกีฬาทุกคนค่ะผู้ฝึกสอนรวมทั้งทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องที่เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงศักยภาพของไทยนะคะนำชื่อเสียงแล้วก็ความสุขมาให้คนไทยอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับนักกีฬาทั้งสองท่านด้วยค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่จังหวัดพะเยากันบ้างดีกว่านะคะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้คึกคักเลยทีเดียวค่ะโดยทางด้านพลโทพัชรศักดิ์ปฏิรูปานนท์ผู้ช่วยโฆษกรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางไปปฏิบัติราชการต่อเนื่องจากช่วงเช้านะคะที่จังหวัดลำปางโดยในช่วงบ่ายก็มีการลงพื้นที่จังหวัดพะเยาเพื่อที่จะติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลนะคะแล้วก็เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำรวมทั้งการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรจังหวัดพะเยาโดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับค่ะในโอกาสนี้นะคะทางด้านคณะของท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปยังบริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแล้วก็มีประชาชนมาร่วมต้อนรับเป็นจำนวนมากต่อจากนั้นค่ะก็ได้เข้าไปประชุมหารือกับจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลนะคะแล้วก็การบริหารจัดการน้ำของจังหวัดการพัฒนาฟื้นฟูอ่างเก็บน้ำกวานพะเยาจากนั้นค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบเอกสารโครงการจัดการที่ดินทำกินให้ชุมชนตามด้วยนโยบายรัฐบาลนะคะแล้วก็หนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้กับเกษตรกรที่ได้รับคัดเลือกซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยนะคะจะเป็นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทั้งนี้ค่ะก็มีเกษตรกรที่มีฐานะยากจนได้สะท้อนความรู้สึกนะคะโดยขอบคุณพลเอกประวิตรที่ท่านเป็นคนใจดีเป็นกันเองใกล้ชิดติดดินไม่ถือตัวแล้วก็มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกินรวมไปถึงที่อยู่อาศัยจนเป็นผลสำเร็จนะคะโดยเกษตรกรท่านนี้เนี่ยก็บอกว่าที่ผ่านมายังไม่มีใครทำได้นอกจากท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วนะคะเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งได้ผลดีก็ทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ตลอดปียอมรับว่าท่านมีภาวะผู้นำทำงานให้ผลรวดเร็วโดนใจชาวบ้านแท้จริงแล้วก็มีความประทับใจที่อยากจะสนับสนุนท่านเป็นนายกคนต่อไปในการเลือกตั้งสมัยหน้านะคะนี่ก็คือความในใจของเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์นะคะจากการได้ที่ดินทำกินรวมไปถึงแก้ไขปัญหาน้ำต่างๆค่ะต่อจากนั้นค่ะทางคณะเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังโครงการขุดลอกกวานพะเยานะคะอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเพื่อที่จะตรวจติดตามความก้าวหน้าโครงการที่ได้เคยสั่งการไปแล้วทั้งนี้ค่ะก็ได้รับรายงานนะคะจากกรมชลประทานและก็กรมประมงที่รับผิดชอบโครงการว่ามีความคืบหน้าไปมากแล้วก็ตามแผนงานซึ่งทางรองนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็ได้กำชับทางกรมชลประทานให้เร่งดำเนินการนะคะให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พร้อมกับเร่งก่อสร้างทำนบดินค่ะลาดยางซึ่งมีความยาว หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวรอบกวานพะเยานะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยเพิ่มปริมาณการเก็บน้ำเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการทางการเกษตรนะคะแล้วก็อุปโภคบริโภคให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะรับประโยชน์มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครัวเรือนแล้วก็เป็นการบรรเทาพื้นที่อุทกภัยได้มากถึง สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ด้วยนะคะและเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันจากที่ได้มีการประกาศนะคะในเรื่องของการขึ้นค่าแท็กซี่ค่ะตอนนี้ก็เชิญชวนแท็กซี่นะคะปรับจูนมิเตอร์พร้อมตรวจรองรับอัตราค่าโดยสารใหม่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมไปจนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ค่ะทางด้านนางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุลนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยกระทรวงคมนาคมค่ะโดยกรมการขนส่งทางบกก็อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ขับรถแท็กซี่นะคะในการปรับจูนมิเตอร์ให้ถูกต้องภายหลังมีการประกาศปรับอัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครและได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วซึ่งผู้ขับรถแท็กซี่เนี่ยก็จะต้องนำมิเตอร์ไปปรับจูนมาตราค่าโดยสารที่บริษัทผู้จำหน่ายมิเตอร์ให้ถูกต้องตามประกาศจากนั้นค่ะจึงมีการนำมิเตอร์ที่ปรับจูนแล้วเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจรับรองความถูกต้องที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ห้าก่อนที่จะออกให้บริการประชาชนนะคะแล้วก็สามารถไปรับการตรวจได้เนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะในโอกาสนี้เนี่ยสำหรับแท็กซี่ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครและยังไม่ได้ทำการปรับจูนมิเตอร์แล้วก็ผ่านการตรวจสอบรับรองความถูกต้องแล้วจะยังไม่สามารถจัดเก็บค่าโดยสารในราคาใหม่ได้โดยทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันกับสี่บริษัทเอกชนอำนวยความสะดวกนะคะให้บริการปรับจูนมิเตอร์แล้วก็ให้บริการตรวจสอบรับรองความถูกต้องของมิเตอร์ตามที่กฎหมายกำหนดณสถานีกลางบางซื่อเปิดให้บริการนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะก็ไปได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะนอกจากนี้ผู้ที่ขับแท็กซี่ที่ปรับจูนมิเตอร์แล้วก็สามารถที่จะนำมิเตอร์เนี่ยมารับรองความถูกต้องที่สถานีกลางบางซื่อได้เช่นกันค่ะสำหรับการปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารของรถแท็กซี่นะคะก็เนื่องจากไม่มีการปรับอัตราค่าโดยสารเป็นเวลานานประกอบกับราคาค่าเชื้อเพลิงแล้วก็ค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นจึงสมควรแก้ไขปรับปรุงนะคะแล้วก็ประกาศกระทรวงคมนาคมที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดอัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครใหม่ให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและก็สังคมในปัจจุบันด้วยค่ะก็พี่ๆแท็กซี่นะคะก็อย่าลืมนำรถเนี่ยไปปรับจูนแล้วแล้วก็ต้องไปรับรองความถูกต้องด้วยนะคะก่อนที่จะออกรับผู้โดยสารได้ค่ะคุณผู้ฟังคะเนื่องจากวันนี้นะคะสิบแปดมกราคมของทุกปีค่ะถือเป็นวันกองทัพไทยนะคะทางกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะได้มีการจัดงานวันกองทัพไทยประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน และได้รับเกียรติจากผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีโดยวันกองทัพไทยค่ะก็จะตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี ถือเป็นวันที่ชาวไทยทุกคนนะคะจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์วีรกษัตริย์ไทย และก็บูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ ตลอดจนเหล่าบรรพชนของไทยค่ะ ที่ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญ สละเลือดเนื้อแล้วก็ชีวิตเพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย เอาไว้เป็นมรดกให้ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางกองทัพไทยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ได้มุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจในความรับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยเฉพาะการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งกองทัพไทยก็ถือเป็นภารกิจที่สำคัญในการถวายความปลอดภัย เผยแพร่ปฐมบรมราชโองการ สืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักในการปฏิบัติงานเพื่อที่จะสนองพระราชปณิธานในการสร้างความกินดีอยู่ดี เสียสละเพื่อส่วนรวมให้กับประชาชนชาวไทย รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งยังดำรงความพร้อมในภารกิจด้านการป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงของรัฐ การพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับมิตรประเทศ ทั้งนี้ค่ะ ทางกองทัพไทยก็ขอยืนยันนะคะ ความพร้อมในการปกป้องสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนรวมทั้งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และจะเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทัพอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงของรัฐสืบไป โดยวันนี้ค่ะก็มีพิธีที่สำคัญนะคะ ประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ กองบัญชาการกองทัพไทย พิธีถวายสักการะพระไพรีพินาศ พิธีถวายราชสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าพิธีบวงสรวงพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นมหาราชทั้งเก้าพระองค์ พิธีวางพวงมาลาสักการะดวงวิญญาณนักรบไทย พิธีสงฆ์ณอนุสรณ์สถานแห่งชาติ และพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพล ณกองพันทหารสื่อสาร กรมทหารสื่อสาร ทั้งนี้กองทัพไทยขอเชิญรับชมสารคดีเนื่องในวันกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป หรือสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ถือเป็นวันที่เราจะได้รำลึกนะคะถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ นั่นก็คือวันกองทัพไทยนั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการเพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยและกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยโดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษเพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครด้วยตนเองณหน่วยทหารหรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานครหรือสำนักงานสัสดีจังหวัดหรือหน่วยสัสดีเขตหน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนา